ก็ได้มาแล้วนะครับทุกคนนะนี่ก็ไปเช่ามาแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็แจ้งมาได้ผมได้มาแบบ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอด้วยนะทุกคนนะนี่นี่นี่ นะครับสวยๆนะ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอนะครับอันนี้ก็ เหมามาเลยนะครับก็เห็น ทางวัดแจ้งว่าอาจจะนะครับพรุ่งนี้อาจจะได้แค่ คนละหนึ่งลังเท่านั้นหรือครึ่งลังนะไม่แน่ใจพรุ่งนี้ก็ใครที่มาก็ช่วยอัปเดตทีนะครับผมวันนี้ผมมาก่อน นะครับผมมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุดคนเยอะแน่นอนนะครับผม นะครับเหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะจะหมดแล้วเนื้อทองแดงนะครับนี่ กำลังแรงเลยนะครับผมก็เก็บนะครับ นี่นะ นะครับท่านไหนที่สนใจรีบทักมาเลยนะครับ หมดวัดแล้วนะครับผมนะเนื้อทองแดง นะครับนี่ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ เลาะไปทัวร์นะนะครับมีอะไรดีๆมาแบ่งปันก็เดี๋ยวมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะเนี่ยลังนี้เนื้อสวยๆนะทุกคน นี่นะครับ อืม นี่ เปิดให้ดูเลยนี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะ ใครที่อยากได้ทักมานะครับผมนะแล้วก็อันนี้ราคานะครับอาจจะแรงหน่อยนะที่ที่ที่เลี่ยมนะครับผมนะนะครับอาจจะแรงหน่อยนะครับเพราะอะไรนะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูเลยนะ นี่สวยแบบนี้ครับพร้อมเลี่ยมกรอบนะ กรอบกันน้ำสวยๆเลยนี่ ดูที่ตัวเลขนะครับทุกคนนี่ เลขสามหลักนะทุกคนนะ นะครับเลขสามหลักนะครับ นะครับ อืมเลขสามหลักนะ นะครับเปิดพันหนึ่งนะครับใครสนใจทักมานะครับ นี่เลขสามหลักนะทุกคนนะ นี่ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับจุด จำหน่ายวัตถุมงคลนะของทางวัดนะครับทุกคนนะ ก็เมื่อวานนี้นะทางเพจวัดก็ได้ประกาศแล้วนะครับผมว่า ทองแดงนะครับผม รุ่นย้อนยุคสองสี่หกหกเหลือน้อยแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนนะครับก็เดี๋ยวจะเหมือนเนื้อเงินกับเนื้อนวะนะทุกคนนะ นะครับก็ตามหากันลำบากแล้วนะครับสองเนื้อนั้นอันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับทุกคนนะเนื้อทองแดง นะครับผมก็สร้างสองแสนเหรียญนะครับสร้างสองแสนเหรียญแต่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าวัดหมดแล้วเนี่ยนะครับ ราคาจะไปขนาดไหนนะทุกคนนะก็จะเป็นเนื้อที่ตามหาอีกเนื้อหนึ่งนะครับนอกเหนือจาก เนื้อทองแดงไอเนื้อเนื้อเนื้อเงินกับเนื้อนวะนะสองเนื้อนี้นะครับผม ผมก็รีบมาเก็บเลยนะครับผมทางวัดประกาศเมื่อวานนี้นะประกาศเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ว่าโค้งสุดท้ายแล้วเหลือนิดเดียวนะครับผมนะ ผมก็ต้องมาตามเก็บให้ เผื่อแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับผมนะ นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยทุกคนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศวันธรรมดานะทุกคนนะ นะครับ ก็ยังมี คนมาเช่าเยอะอยู่นะทุกคนนะ นะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ อันนี้เป็นบล็อกทองคำนะทุกคนนะนี่ ใต้ฐานนี่จะคมชัดนะทุกคน อันนี้เป็น เอ่อบล็อก ทองแดง นี่ดูใต้ฐานนะครับ เทียบ สองบล็อกนี้นะ นะครับความแตกต่างนะทุกคนนะ นี่ด้านหลังนะครับ บล็อกย้อนยุคนะทุกคนนะนะครับ นี่บล็อกแตก แตกชัดเจน
ไม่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 ใช่เลี่ยมแบบธรรมดา อย่างสองร้อยธรรมดาต้องไปเลี่ยมเอาเอง
แบบได้มาเพิ่มนะครับทุกคนนะนี่แบบเหลี่ยม แบบเหลี่ยมกับแบบยกลังหนึ่งนะครับ นี่นะ
ริมสุดอะใช่ไหม
รูปเหมือนสวยๆนะทุกคนนะ เป็นรูปภาพเป็นรูปภาพนะครับนี่ หลวงปู่ศุข กับผ้ายันนี่มีสีชมพูกับสีขาว เนี่ยรูปรูปยืนก็สวยนะทุกคนนะ
อันนี้
อืม
อันนี้นวะห้าร้อยเปล่า
นี่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้ อะไรวะไม่ใช่นวะผู้ผิดไอ้ เรื่องอะไรนะ อาปาก้าเออ
สวยเลย นี่องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่นี่หกพันนะ
ใช่ เดี๋ยวคิว
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะหมดนะครับทุกคนเนื้อทองแดงนะ
สีนี้เลยใช่ไหม
นะครับคนน่าจะหลั่งไหลเข้ามาเยอะนะ
ทองแดงทองเหลือง
นะครับ
ซื้อเค้กที่เซเว่นเลยตื่นมาแล้ว
ไม่เลยครับ
สสแกนนี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใส่ตู้เลยลูก
สแกน
รุ่นเก่าๆนะสองร้อยนะครับทุกคนหลวงพ่อสำสำราญรุ่นสามปี ปีสามศูนย์ ก็จะเป็นรูปหล่อ
แล้วแต่จิ้ม มามาแหละ
อันนี้พระครูวิมลนะหลวงปู่ศุขนะครับผมได้สามเหรียญ หนึ่งพันบาท นี่มีกระไหลเงินกระไหลทองนะครับแล้วก็ ลมดำนะทุกคนลงยาก็มีนะนี่ หลวงปู่ศุข
ไหนจ้ะ
นี่ก็จะเป็นเหล็ก ห้าร้อย วันนี้เป็นเป็นรูปหัวใจนะที่ระลึกวันไหว้ครูหลวงปู่ศุข นะครับรุ่นสุขใจปีห้าเจ็ดนะทุกคนสวยๆเลย อันนี้เนื้อกระเบื้องนะครับ หลวงปู่ศุข มีพระปิดตาสามร้อยนะ พระปิดตานะครับ พระปิดตา ฉลองมณฑป กุฏิ หุ่นขี้ผึ้ง เป็นรูปยืนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ หลวงปู่ศุข ปีห้าศูนย์ นี่นะครับสองพันห้า เบอร์แปดสิบเก้า องค์ใหญ่
จะเรียกออกการห้องนะเอาเลยไม่เลยก็แก่เรื่องเรื่องเลย ออกการ
อันนี้ก็พร้อมใส่กรอบ สองพัน
มันเป็นทองแดง
อันนี้องค์ใหญ่นะครับสามพัน ก็ได้มาแล้วนะครับทุกคนนะนี่ก็ไปเช่ามาแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็แจ้งมาได้ผมได้มาแบบ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอด้วยนะทุกคนนะนี่นี่นี่ นะครับสวยๆนะ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอนะครับอันนี้ก็ เหมามาเลยนะครับก็เห็น ทางวัดแจ้งว่าอาจจะนะครับพรุ่งนี้อาจจะได้แค่ คนละหนึ่งลังเท่านั้นหรือครึ่งลังนะไม่แน่ใจพรุ่งนี้ก็ใครที่มาก็ช่วยอัปเดตทีนะครับผมวันนี้ผมมาก่อน นะครับผมมาก่อนเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุดคนเยอะแน่นอนนะครับผม นะครับเหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะจะหมดแล้วเนื้อทองแดงนะครับนี่ กำลังแรงเลยนะครับผมก็เก็บนะครับ นี่นะ นะครับท่านไหนที่สนใจรีบทักมาเลยนะครับ หมดวัดแล้วนะครับผมนะเนื้อทองแดง นะครับนี่ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ เลาะไปทัวร์นะนะครับมีอะไรดีๆมาแบ่งปันก็เดี๋ยวมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะเนี่ยหลังนี้เนื้อสวยๆนะทุกคน นี่นะครับ อืม นี่ เปิดให้ดูเลยนี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะ ใครที่อยากได้ทักมานะครับผมนะแล้วก็อันนี้ราคานะครับอาจจะแรงหน่อยนะที่ที่ที่เลี่ยมนะครับผมนะนะครับอาจจะแรงหน่อยนะครับเพราะอะไรนะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูเลยนะ นี่สวยแบบนี้ครับพร้อมเลี่ยมกรอบนะ กรอบกันน้ำสวยๆเลยนี่ ดูที่ตัวเลขนะครับทุกคนนี่ เลขสามหลักนะทุกคนนะ นะครับเลขสามหลักนะครับ นะครับ อืมเลขสามหลักนะ นะครับเปิดพันหนึ่งนะครับใครสนใจทักมานะครับ นี่เลขสามหลักนะทุกคนนะ นี่ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะ ก็มาที่วัดปาก คลองมะขามเฒ่านี่ ดูคนครับอันนี้คือวันธรรมดานะทุกคนนะ นะครับคนกำลังหลั่งไหลเข้ามาเลยนะครับ พรุ่งนี้เต็มวัดแน่นอนหมดแน่นอนนะครับคนละลังละลังหมด นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ